Okay. Yeah.
หนังสือ Close Up เล่มสามนะครับ ซึ่งเป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สาม ทั่วประเทศนำมา บันทึกคลิปหรือว่านำมาไลฟ์สดให้กับท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผมหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด หน้า เจ็ดสิบเจ็ด นี้นะครับคำสั่งแรกก็คือเป็นหัวข้อของการ speaking นะครับ หัวข้อของการพูด หัวข้อการพูดนะครับคำสั่งข้อ A นะครับคำสั่งบอกว่าให้ work with a partner นะครับให้นักเรียนทำงานร่วมกับเพื่อนในห้องเรียนนะครับ partner ในที่นี้ uh, and discuss นะครับแล้วก็ปรึกษาหารือนะครับผม which question ให้ปรึกษาหารือว่าคำสั่งคำถามไหนนะครับ which question and answer แล้วก็คำตอบไหนที่ match นะครับ ที่เข้ากันได้นะครับกับ each picture ในแต่ละภาพ ซึ่งเขามีภาพให้ A B C นะครับสามภาพมาด้วยกัน แล้วก็มาดูบทสนทนากันนะครับว่า บทสนทนาสนทนาทั้ง หก ข้อนี้นะครับ สามารถที่จะเข้ากันได้กับภาพไหนบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูภาพกันก่อนครับผมภาพแรกนี่เป็นภาพ time schedule นะครับ หรือว่าตารางเดินของรถไฟนะครับนะว่าไปเมืองไหน ใช้ระยะ ไม่ใช่ตารางเดินทางรถไฟนะครับ เป็นระยะบอก จำนวนกิโลเมตรนะครับ ว่าจะถึงเมือง K O L N หรือว่า K O I N นะครับนะสองร้อยสอง กิโลเมตร เมืองชื่อเมืองนี้เมืองนี้นะครับนะซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ เป็นระยะทางกี่กิโลเมตรนั่นเอง พอมาภาพ B นะครับ เป็นอันนี้เป็น time schedule นะครับ เป็นตารางบอกเวลาเดินรถนะครับ รถไฟว่า ออกเมื่อไหร่ยังไง ถึงเราจะมองไม่ชัดก็หรือไม่ก็ตารางของเครื่องบินนะครับนะตารางเดิน ตารางเครื่องบินเข้าเครื่องบิน ขาเข้าขาออกนะครับแหมคุณครูก็ติดพันลิ้นนะครับ เอาเป็นว่าเป็นตารางรถไฟนะครับนะเพราะในเนื้อเรื่องเขาคุยกันเกี่ยวกับรถไฟ พอภาพ C ก็คือผู้คนนะครับนะก็ไปกันที่สถานีรถไฟว่างั้นเถอะนะครับ เพื่อที่จะทางผู้โดยสารขาเข้าและขาออก โอเคครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูบทสนทนากันนะครับ บทสนทนาคู่ที่ หนึ่ง หรือข้อ หนึ่ง นะครับ A บอกว่า where does it depart from?
Depart นะครับแปลว่าขาออกนะครับ มันออกจากที่ไหนนะครับ B ก็เราบอกว่า it departs from gate D สามสิบสี่ มันจะออกทางประตูที่ D สามสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะครับก็จะ match กับภาพ B นะครับนะก็คือตารางนะครับ รถไฟขาเข้าขาออกนั่นเองนะครับนะคุณครูก็เขียนภาพ B ลงไปให้นะครับนะเป็นตัวอักษรสีชมพู พอมาข้อสองนะครับ A กับ B สนทนากันว่า which platform do I need ไม่ได้ถามตัวเองนะครับ ความหมายในที่นี้ก็คือคุยกับเพื่อนว่าแล้วฉันจำเป็นที่จะต้องไปรอรถไฟที่ชานชาลาไหนนั่นเองนะครับความว่า platform B ก็เลยบอกว่า the train leaves from platform one รถไฟจะออกจากแพลตฟอร์มที่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นให้ฉันไปรอที่แพลตฟอร์มที่ หนึ่ง นะครับนะ ถึงแม้เขาจะตอบไม่ตรงคำถามก็จริง แต่ความหมายก็คือว่าเขาถามว่าให้ฉันแล้วฉันต้องไปรอที่แพลตฟอร์มไหน B ก็เลยบอกว่าก็รถไฟออกแพลตฟอร์มที่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องไปรอที่แพลตฟอร์มที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ นี่คือคำแปลของข้อที่ สอง ภาพที่ match ก็คือภาพ C นะครับนะเพราะมีผู้คนหลายคนนะครับ ก็คุยกันนะครับนะก็ภาพ C นี้นะครับ ซึ่งเมาส์คุณครูอาจจะเล็กไปนิดหนึ่ง ไปข้อที่ สาม ต่อครับ ข้อที่ สาม ก็ถาม A ถามว่า where do we buy a ticket นะครับ แปลว่าแล้วเราจะไปซื้อตั๋วได้ที่ไหนนะครับนะ B ก็เลยตอบว่า there is a machine over there. There is แปลว่ามีนะครับ machine over there machine ในที่นี้ก็คือเครื่องจำหน่ายตั๋วนะครับ ไม่ได้เครื่องจักรเฉยๆนะครับ ความหมายก็คือเครื่องจำหน่ายตั๋วนั่นเอง over there แปลว่าอยู่ตรงโน้นครับนะชี้ไปที่กำลังจะมองเห็นอยู่ แต่ว่าไม่ได้อยู่ติดตัวเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับภาพ C เหมือนกันนะครับ เพราะเป็นผู้คนกำลังคุยกันนะครับผม พอมาข้อ สี่ ครับผม A ถามว่า how far is it to นะครับ เมืองนี้นะครับ คุณครูก็ไม่มั่นใจว่าอ่านว่าเมืองโกเบนส์หรืออะไรสักอย่างนะครับนะหรือโกเบนส์อะไรเป็นชื่อเมืองในประเทศอื่นนะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วย ไกลอย่างไกลแค่ไหนนะครับนะที่จะไปเมืองนี้นะครับ ก็ต้องมาดูภาพภาพ A นะครับนะก็สีนี้นี่นะครับ ภาพ A เนี่ยเมืองนี้เห็นไหมครับเนี่ยไกล หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลนะครับ B ก็เลยตอบว่า it is นะครับ one hundred twelve kilometers นะครับ away away ก็คือไกลออกไปจากที่นี่ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโล แล้วก็พูดเสริมคุณมาว่า we will be there soon นะครับ คงจะกำลังนั่งรถยนต์กันไปนะครับ หรือนั่งรถไฟก็ไม่แน่นะครับ และเห็นป้ายนี้ ก็บอกว่าเดี๋ยวเราก็จะถึงที่นั่นในไม่ช้านี้นะครับนะ we be we will be there soon นะครับ ไปข้อที่ ห้า ต่อนะครับ ข้อที่ ห้า A บอกว่า when does the flight to Hong Kong leave? The flight ก็คือสายการบินนะครับอ่านี้พูดถึงสายการบินแล้วนะครับ เมื่อกี้คุณครูบอกว่าเป็นตารางรถไฟตารางเครื่องบินก็ได้เหมือนกันนะครับนะตารางเดินรถ หรือตารางของการ flight การบินของเครื่องบินได้ทั้งสองอย่างนะครับ สายการบินที่จะบินไปฮ่องกงนะครับ จะออกเมื่อไหร่นะครับ leave แล้วออกเมื่อไหร่ B ก็เลยบอกว่า it leaves at ten past three ten past three ก็คือสามโมงสิบนาทีนะครับ อาจจะเป็นสามโมงในช่วงอ่านี่นะครับ in the afternoon ก็คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ในช่วงบ่ายนั่นเอง นี่นะครับสามโมงสิบนาที เพราะฉะนั้นก็จะ match กับภาพ B นะครับนะ ภาพ B ก็คือตาราง schedule ในที่นี้นะครับเขาจะบอกไว้ว่าไปฮ่องกงนั้นออกเวลากี่โมงถึงกี่โมงนะครับ ก็ตรงกับภาพ B คุณครูก็ภาพ B มาเขียนไว้ตรงนี้นะครับสำหรับข้อ ห้า นะครับนะ พอข้อ หก ข้อสุดท้ายนะครับ A บอกว่า where are the next service? Where are the next service นะครับ ก็คือบริการถัดไปอยู่ตรงไหน We need more ซึ่งฉันต้องการอ่า we need more อะไรเดทักอย่างหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับนั้นภาพทับอยู่ more petrol นะครับนะแหมคุณครู ไปทำอักษรทับซะนะครับ เดี๋ยวต้องเลื่อนมาข้างหลังนิดหนึ่งอ่านะครับ นี่ more petrol นะครับนะ นี่นะครับ Where are the next service นะครับในที่นี้ก็หมายถึงว่าสถานีปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มถัดไปอยู่ที่ไหน We need more petrol เราต้องเติมเชื้อเพลิงมากกว่านี้นะครับ B ก็เลยว่า I don't know ฉันไม่ทราบเหมือนกัน It doesn't say on the sign มันไม่ได้เขียนหรือไม่ได้บอกไว้บนป้ายสัญลักษณ์ นั่นก็คือตอบตอบ A นะครับแหมเมื่อกี้คุณครูไปลบมันก็ลบซะเลยนะเมื่อกี้ A ตรงนี้ข้อ ห้า นี่ตอบ B นะครับ ส่วนข้อ หก ตอบ A ตอบ A นี่คือนะครับภาพ A เขาไม่ได้บอกไว้นะครับว่าอ่าอีกสักกิโลกี่กิโลนะครับ ถึงจะถึงสถานีดับเพลิงอ่าไม่ใช่สถานีดับเพลิงแหมสถานีปั๊มน้ำมันเอ๊ะวันนี้คุณครูใจลอยนะครับ petrol นี่ไม่ใช่ดับเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงนะครับ น้ำมัน petrol โอเคนะครับ get นะครับผมคุณครูก็แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลไปเมื่อกี้นะครับ แล้วตรงไหนที่เฉลยได้คุณครูก็จะเฉลยให้นะครับนะ โอเคครับไปต่อข้อต่อไปครับผม ข้อต่อไปก็คือข้อ B นั่นเองนะครับก็บอกว่าให้ complete ให้ทำให้สมบูรณ์ the question คำถามต่างๆ หลายๆ ข้อนะครับ question เติม s with the words below ก็ด้วยเอานำเอาคำศัพท์ข้างล่างนี้นะครับ ไปเติมแล้วก็แปลให้เรียบร้อยหมด คุณครูก็นำมาเติมให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง แปด ข้อ แล้วก็แปลให้นะครับ โดยหมายเลขหนึ่งก็ข้อ หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เมื่อเติมแล้วก็จะได้ความว่า what time does the ferry leave? The ferry ก็คือเรือ ferry นะครับ leave แปลว่าออกจาก ออกจากออกจากสถานีออกจากท่าเรือนะครับนะ what time เวลาเวลาอะไรคำว่าเวลาอะไรก็คือเวลาเมื่อไหร่นั่นเองนะครับนะคำว่าเวลาอะไรคุณครูก็พยายามแปลให้มันมีรากศัพท์เดิมอยู่คำว่า what นะครับ what แปลว่าอะไร ความจริงแล้วเราอาจจะแปลว่าเรือเฟอร์รี่ออกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับนะมันจะได้ match หรือว่าจะได้เข้าใจได้ง่ายกว่า โอเคนะครับ ข้อที่ สอง which platform platform นะครับ does the train depart from? Depart แปลว่าออกนะครับนะ เหมือนกับ leave นะครับ ขาออก รถไฟจะออกนะครับ จากชานชาลาไหนนะครับนะ แปลว่าอย่างนั้น ข้อที่ สาม นะครับ which gate ประตูไหนนะครับนะ which เนี่ยตามด้วยคำนามก่อนนะครับ แล้วก็มาตามด้วยกริยาช่วยนะครับ ก็คือ does flight เที่ยวเที่ยวบินที่ E Z ห้าศูนย์เก้า นะครับ เที่ยวบินที่ E Z ห้าศูนย์เก้า นี่ถ้าเราจะไปกับเที่ยวบินนี้นะครับ ให้ไปคอยที่ประตูไหนนะครับ go from what what which gate นะครับผม เพราะว่า ดับเบิลยู เอช question ทั้งหมดนี้นะครับนะมี which กับ what นะครับ สามารถที่ตามมาด้วยคำนามได้ นอกนั้นก็ตามไปด้วยกริยาก่อนนะครับ หลักการแต่งประโยคคำถามด้วย ดับเบิลยู เอช question นะครับ How much ก็ถือว่าเป็น ดับเบิลยู เอช question ชนิดหนึ่ง How much is the taxi นะครับ ก็ตามมาด้วยกริยานะครับ ก็คือ verb to be The taxi ก็คือ taxi taxi fare ครับ The taxi fare ก็แปลว่าค่าโดยสารแท็กซี่นะครับ How much ราคาเท่าไหร่ที่จะ to the airport to the airport ที่จะไปสนามบินนะครับ ก็คือค่าโดยสารราคาเท่าไหร่ในการไปสนามบินนั่นเอง ข้อที่ หก ครับ Can I buy a ticket online? ก็ไปถามเจ้าพนักงานนะครับนะที่จำหน่ายตั๋วอยู่ว่าฉันสามารถที่จะซื้อตั๋วทางออนไลน์ทางมือถือทางคอมพิวเตอร์อะไรได้หรือเปล่านะครับ ก็คือทางออนไลน์ ข้อที่หกครับ Can I take this metro line to the city center? City center นะครับก็เป็นประโยคคำถาม Take this metro line metro line ในที่นี้ก็คือสายรถไฟใต้ดิน สายรถไฟใต้ดินนะครับ รถไฟใต้ดินมันจะเป็นสายสายนะครับ คือสายสีน้ำเงิน สายสีแดง สายสีขาว สีเหลือง ฉันสามารถที่จะนั่งรถไฟสายสีอะไรว่างั้นเถอะนะครับ ที่จะไปสู่ City Center ก็คือใจกลางเมืองนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ which stop which stop ในที่ที่นี่ก็คือ which bus stop หรือว่าส่วนมากเป็น bus stop นะครับนะ คือป้ายรถเมล์นั่นเอง ฉันจะลงนะครับ get off นะครับ จะลงป้ายลงจากรถไปที่ป้ายรถเมล์ลงป้ายไหน เพราะฉันจะไป the mall นะครับ the mall ที่นี่คือไปศูนย์สินค้าไปห้างสรรพสินค้านะครับคำว่า the mall เนี่ยให้ลงที่ป้ายไหนนั่นเองนะครับ which port เหมือนกันนะครับ which port ก็แปลว่าท่าเรือไหนนะครับ ที่ the ferry เรือ ferry for Mykonos นะครับ Mykonos หรือ Mykonos นะครับ คือเรือ ferry ที่จะไปเมืองนี้นะครับ ออกจากท่าเรือไหนนะครับ leave แปลว่าออกจากออกจากท่าเรือไหน which port โอเคนะครับ คุณครูนำมาเติมให้แล้วก็แปลให้เรียบร้อยหมดแล้ว พร้อมกับบอกหลักไวยากรณ์นะครับ ตามตัวอักษรวิ่งด้านบนนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์ คือเทคนิคการสอนของครูอภินันท์นะครับ ไปต่อหัวข้อถัดไปครับผม หัวข้อถัดไปก็คือนะครับ getting to the islands getting to the islands ก็คือไปเที่ยวเกาะกันนะครับ แล้วก็เขาให้เติมนะครับนะนี่คือครูคือคุณครูอภินันท์เติมให้แล้วนะครับ ความหมายตรงนี้นะครับนะ คุณครูลืมแปลให้เดี๋ยวแปลกันสดๆดีกว่านะครับ ขอโทษทีนะครับแหมเป็นหวัด From the airport นะครับจากสนามบิน Take the metro นะครับ ให้นั่งรถไฟใต้ดินนะครับ metro ในที่นี่ The train นะครับ รถไฟ depart จะออกนะครับ every half an hour every uh, every half hour นะครับ ทุกๆ ครึ่งชั่วโมงนะครับนะ half hour นะครับ from ตั้งแต่เริ่มออกเที่ยวแรกตั้งแต่หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ until จนกระทั่งถึง สิบเอ็ดจุดสามห้า พี เอ็ม ก็คือห้าทุ่มสามสิบห้านาทีนั่นเอง The fares นะครับ ค่าโดยสารก็หกปอหกยูโรนะครับ แหมตรงนี้คือเครื่องหมายยูโรนะ ไม่ใช่เครื่องหมายปอนด์แหมคุณครูเขียนว่าปอนด์เดี๋ยวค่อยไปแก้ไขข้างล่างนะครับนะ คุณครูดูรีบๆ ตรงนี้เป็นยูโรนะครับ For a single นะครับ for single ในที่นี้ก็คือตั๋วขาเดียวนะครับนะก็จะ แปด ยูโร and นะครับ fourteen euro นะครับ for a return ถ้าเป็นตั๋วไปกลับนะครับนะก็ สิบสี่ ยูโรนะครับนะลดให้นิดนึง ถ้าตั๋วขาเดียวนะครับก็ แปด ถ้าสองขาไปกลับก็ลดให้นะครับ แทนที่จะ สิบหก ยูโรลดให้ สอง ยูโรยูโรนะครับ You can buy a ticket คุณสามารถที่จะซื้อตั๋ว from a machine จากเครื่องจักร ในที่นี้ก็คือจากตู้ที่จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินั่นเองนะครับ at the station ที่สถานี Get off at Monastira Monastiraki ก็ว่าไปนะครับนะอ่านอ่านผิดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ให้ให้ลงนะครับที่สถานีนี้นะครับนะ The trip the trip การเดินทางนั้น takes about ใช้เวลานะครับประมาณ forty-five minutes สี่สิบห้า นาที Monastiraki at Monastiraki พอถึงเมืองนี้แล้วนะครับ <coughs> โทษทีครับเมื่อถึงเมืองนี้แล้วนะครับ you take the green line <coughs> ให้นั่งรถไฟใต้ดินสายสีเขียวไปอีกนะครับ นั่งต่อไป to ไปสู่เมืองนี้นะครับ Piraeus หรืออะไรสักอย่างนะครับนะชื่อเมืองนี้ This part of the trip ส่วนนี้ของการเดินทางนะครับคำว่า this part นะครับ ส่วนนี้ของการเดินทางนะครับ takes about ก็ใช้เวลาประมาณนะครับ about แปลว่าประมาณ ประมาณอีก สามสิบ นาที The ferry to เรือเฟอร์รี่ก็จะไปถึงเมืองนะครับซานโตรินี Leave at ซึ่งนะครับออกเวลา แปด โมงเช้านะครับ on week uh, Wednesday ทุกๆวันพุธนะครับนะ Wednesday เติม s เนี่ย ซึ่งเรือจะออกนะครับนะ <coughs> ตั้งแต่ แปด โมงเช้านะครับ ทุกๆวันพุธ and the fare แล้วก็ค่าโดยสารนะครับก็ สามสิบเอ็ด ยูโรนะครับนะนี่เครื่องหมายยูโร เดี๋ยวข้างล่างนี่คุณครูทำเป็นเครื่องหมายปอนด์นะครับ เดี๋ยวแก้ไขให้ โอเคครับ ทีนี้ก็มีใบงานนะครับ ก็บอกว่าให้นักเรียนสลับกันนะครับนะเอาข้อมูลเนี่ยมาตั้งคำถามถามตอบนะครับ โดยสลับกัน A เป็นคนตั้งคำถาม B ตอบนะครับ แล้ว B เป็นคนตั้งคำถาม A ตอบ A ตอบ <coughs> เกี่ยวกับข้อมูลตรงนี้นะครับ โอเคครับผมเรามาดูใบงานให้ A เป็นคนถาม B เป็นคนตอบก่อนนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลตรงนี้ A ก็ถามว่า when หรือว่า what time is the last train นะครับ last train ในที่นี้ก็คือเที่ยวสุดท้ายนะครับ รถไฟเที่ยวสุดท้ายคำตอบก็คือนะครับ eleven point three three five ก็คือห้าทุ่มสามสิบห้านาที หรือว่าอีก ยี่สิบห้า นาทีจะถึงเที่ยงคืนนั่นเองนะครับนะ โอเคไหมครับ แล้วแต่เราจะใช้นะครับ คำถามที่สองนะครับ A ถามว่า how much is the single fare นะครับ single fare นะครับไม่ได้แปลว่าค่าโดยสารโสดนะครับนะแต่แปลว่าค่าโดยสารขาเดียวนะครับนะค่าโดยสารขาเดียวนั้นราคาเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับแปดยูโรนะครับโทษทีนะไม่ใช่แปดปอนด์ <coughs> คุณครูพี่นันเขียนเป็นปอนด์เพราะว่าเครื่องหมายสัญลักษณ์ในแป้นพิมพ์ของคุณครูไม่มีนะครับนะเครื่องหมายยูโรนะครับ E U R O นะครับยูโรนะครับแปดยูโรเดี๋ยวคุณครูแก้ให้หมดทีเดียวดีกว่านะครับนะอ่าเนี่ยนะครับเครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายยูโรมันจะติดมาตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องแก้ ตรงนี้มีก็ไม่ต้องแก้โอเคครับแก้ตรงนั้นที่เดียวจบเลยทีนี้มาคำถามต่อไปนะครับก็คือ A ถามว่า how long does the trip take แล้วการเดินทางนี่ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับคำแปลมาอยู่ตรงนี้นะครับนะนักเรียนอยู่ข้างล่างนะครับคำแปล B ก็เลยตอบสั้นๆว่า about forty-five minutes นะครับก็ใช้เวลาประมาณนะครับสี่สิบห้านาที A ก็ถามต่อครับว่า where do I get off แล้วเราไปลงรถไฟที่ไหนนะครับก็ตอบว่าไปลงที่เมืองนี้นะครับ Piraeus อะไรสักอย่างแล้วก็สะกดให้ทีละตัวเลยกลัวว่าจะจำไม่ได้นะครับว่าสถานีเขียนอย่างไร A ถามต่อว่า what time does the ferry to Santorini leave แล้วเรือเฟอร์รี่ที่จะไปเมืองซานโตรินีเนี่ยออกเวลาเท่าไหร่นะครับก็ออกเวลาแปด พี เอ็ม นะครับนะแปด พี เอ็ม หรือแปด เอ เอ็ม เดี๋ยวคุณครูดูก่อนนะครับแปด เอ เอ็ม นะครับผมนะไม่ใช่แปด พี เอ็ม ขออภัยอย่างยิ่งเลยครับแปด เอ เอ็ม ครับผมอ่านะครับแปด เอ เอ็ม เรือเฟอร์รี่นะครับไปเมืองซานุออกเมื่อไหร่ออกเวลาแปด เอ เอ็ม ก็ ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับแต่ถ้าแปด พี เอ็ม นี่สองทุ่มนะครับ <coughs> โอเคนะครับแล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับที่ A ถาม B นะครับถามได้หลายอย่างนะครับคือถามว่าราคาตั๋วนั้นราคาเท่าไหร่นะครับนะคำพูดนี้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ได้นะครับนักเรียนอาจจะถามอาจจะถามว่า what is the fare นะครับค่าธรรมเนียมราคาเท่าไหร่ค่าโดยสารตัวทีครับราคาเท่าไหร่ How much is the fare นะครับ ค่าโดยสารราคาเท่าไหร่ แปลเหมือนกันหมดนะครับ What does the fare cost ก็แปลว่าค่าโดยสารราคาเท่าไหร่ How much does the fare cost นะครับสี่คำถามนี้นะครับนะ แปลว่าค่าโดยสารราคาเท่าไหร่ B ก็ตอบว่านะครับ thirty-one นะครับยูโรนะครับ ก็คือ สามสิบเอ็ด ยูโรนั่นเองนะอ่านี่ปอนด์ตรงนี้โอเคครับ เดี๋ยวต้องแปลเป็นไทยว่ายูโร เอ้าเมื่อกี้ข้างบนเนี่ยคุณครูยังไม่ได้แปลภาษาไทยให้เป็นยูโรนะครับ เดี๋ยวแก้ภาษาไทยด้วย แก้ภาษาอังกฤษแล้วยังไม่ได้แก้ภาษาไทยนะครับนะสามสิบเอ็ดยูโรนะครับ ตรงนี้ก็ต้องนะครับแปดยูโรนะครับ ไม่ใช่แปดปอนด์พอดีคุณครูตาลายนะครับนะนึกว่าเครื่องหมายปอนด์นะครับ มันเครื่องหมายยูโร ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ มาดูใบงานที่สองนะครับ สลับการให้นักเรียน B ถามและนักเรียน A ตอบนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลด้านบน นักเรียน B ก็ตั้งคำถามว่า how often do trains depart รถไฟจะออกทุกๆกี่ชั่วโมง หรือว่าออกบ่อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ how often นะครับ นี่คือคำแปล นักเรียน A ก็ตอบว่า every half an hour half an hour นะครับ ไม่ได้แปลว่าชั่วโมงครึ่งนะนักเรียนนะ แปลมาจากหลังนะครับ ลูกแปลมาจากหลัง and อ่าเดี๋ยวนะครับ half an hour half an hour ก็คือครึ่งของชั่วโมงอ่าแปลอย่างนี้แปลไปแปลไปจากหน้านะโทษทีนะครับ ครึ่งของชั่วโมงก็คือครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับนะ ถ้า hour and half นั่นแปลว่าชั่วโมงครึ่งอ่าต้องดูให้ดีนะครับนะ ต้องแปลไปจากหน้านะครับสำหรับศัพท์นี้ โอเคครับ พอคำถามที่สองนะครับ B ถามว่า how much is the return fare return fare เมื่อกี้แปลไปแล้วก็คือตั๋วไปกลับนะครับ ราคาเท่าไหร่แหมคุณครูหันไปเห็นภาษาไทยยังเขียนคำว่าปอนด์นะครับแหมยูโรครับนะก็เลยตอบสั้นๆเลยนะครับว่า สิบสี่ ยูโรนะครับคำถามต่อไป B ถามว่า what line do I take from Monastiraki หรือว่า to นะครับ Piraeus นะครับว่ากันไปนะครับ อ่านผิดบ้างก็ขออภัยนะครับ which line หมายถึงว่ารถไฟสายไหนนะครับนะไม่ได้แปลว่าเส้นไหนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ที่ฉันจะ take คือที่ฉันจะนั่งนะครับ จากเมืองนี้นะครับ ไปยังเมืองนี้นะครับนะ ตรงนี้เครื่องหมาย slash ก็ลบออกนะครับนะ ในเมื่อ to แล้วก็ไม่ต้องมีเครื่องหมาย slash นะครับ ไปจากเมืองนี้นะครับนะไปสู่เมืองนี้ไปสายไหน ก็ตอบว่า the green line นะครับ สายสีเขียว ไปข้อต่อไปครับผม How long does this part of the trip take? This part หมายถึงส่วนนี้ ส่วนนี้ก็คือส่วนที่จะนั่งรถจากมอโมนาสติรากีนะครับ ไปเมืองปิราปิเรอุสเนี่ยนะครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับคำว่าส่วนนี้ ก็ตอบว่า about ประมาณนะครับกับการเอา about ไม่ได้แปลว่าเกี่ยวกับนะครับ แปลว่าประมาณ สามสิบ นาที เหลือคำถามสุดท้ายท้ายสุดนะครับ B ถามว่า when หรือว่า which day ถ้า when ก็ when does นะครับ the ferry to Santorini leave นะครับ ก็คือ ferry ที่จะไปเมืองซานโตรินีจะซานโตรินีนี้ออกเมื่อไหร่นะครับ ถ้า when แต่ถ้า which day นะครับ หมายถึงวันไหน เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะครับตอบว่า on Wednesday เดี๋ยวคุณครู เอาคำถามสักคำถามเดียวเลยดีกว่านะครับนะ ไม่ต้องสองคำถามอยู่ อ่า which day does the ferry to Santorini leave นะครับ เรือจะไปเมืองซานโตรินีนี้จะออกวันไหนนะครับ ก็เลยตอบว่าออกทุกๆวันพุธนะครับนะ Wednesday เติม s ในที่นี้ต้องทุกๆวันพุธนะครับผม วันอื่นไม่ออกนะครับนะออกวันเดียวในหนึ่งอาทิตย์ โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ การถามการตอบที่ทางหนังสือก็มอบหมายนักเรียนสลับกันนะครับ ระหว่างนักเรียน A กับนักเรียน B ก็เป็นอันว่าหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่ในหน้า เจ็ดสิบแปด ครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.